ครับ
สวัสดีครับ ผมรุ่งโรจน์ ดาบรันสารคามครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมก็ประมาณเกือบหนึ่งเดือนได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ดาบรันสารคามครับ
ที่เดิมเลยใครเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
ครับผม ก็เพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายครับ
ผมในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ครับผม ก็สิบเก้าปีครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็หกสิบครับประมาณหกสิบ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ เพชรพชระ
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ดูบ้างครับ
เขามวยสไตล์
ก็ เตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้มาเจอเพชรพชระ
ครับ
วางเกมวางแผนไง
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับ
อ่าเหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อนและแก้ไขอาวุธเขาบริพีโต
ครับ
ล่าสุดต่อยไหนไว้
ราชดำเนินครับผม
วันนั้นต่อยกับ
เอ่อ ทัดครับ
เปย์มั่ง
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนทัดมาเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามนี่ต่อร้อยยี่สิบสี่เนาะเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับผม ก็ดูแล้วครับ สอบแล้วครับ
มาเกินหรือขาด
เอ่อ เกินจุดสองหรือเปล่าครับ
อ่าก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเมาชนะกับใครนะแจ้งเกิดด้วย
ครับผม ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็คุมมาประมาณ ก็ประมาณ สองสาม
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ หลัก หลักเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ก็ประมาณสามสิบกว่า
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้เนี่ย อ่ะขอโชคดีครับ